ออกรถยี่สิบบาทเจ็ดบาทแล้วเวลาที่กูโทรไปถามพวกมึงอ่ะพวกมึงบอกกูว่ากูไม่มีเครดิตไม่มีเอกสารอะไรเลยออกรถไม่ได้แล้วพวกมึงคุยทำไม
ใจเย็นสักนิดหนึ่งสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรก็แล้วแต่พี่ถ้าพี่เงื่อนไขตามที่ธนาคารเขาต้องการหรือกำหนดนะ วันนี้ผมมาชี้แจงแถลงไขนะครับผมลูกค้าที่ถามกันมาเยอะมากหน้าเพจ Facebook เราเราคัดเลือกดีๆมาให้ได้เท่านั้นเลยไม่ต้องกลัวไม่ดีจริงไม่คัดมานะครับผมเริ่มกันที่คำถามแรกเลย
ผมว่าผมไม่ได้หรอกเพราะผมเพิ่งผ่อนมอไซค์ไป
ลูกค้าที่เพิ่งออกมอไซค์มานะผมออกได้พี่มีไฟแนนซ์รองรับนะครับผมเบื้องต้นเลยถ้าอาชีพพี่เข้าเกณฑ์ธนาคารอ่ามอไซค์เริ่มผ่อนมาแล้วหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนออกได้นะครับผมแต่อาจจะมีเงินดาวน์นิดหน่อยนี่เป็นไงชัดเจน
ติดเครดิตออกได้ไหมครับผมพูดตรงๆเลยครับ
โอ้โหพี่ตรงประเด็นติดเครดิตนะพี่นะไม่ได้ออกได้ใช้เงินดาวน์ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคนค้ำเจ้าบ้านหนึ่งคนแต่ถ้าพี่มาตัวตัวบอกว่าฟรีดาวน์ได้ไหมไม่ได้พี่ชั่วโมงนี้นะครับผมอย่างน้อยพี่ต้องปิดยอดเครดิตมาแล้วสามปีหรือพี่ต้องรอให้มันปลดอะถ้ามอไซค์รถยนต์บัตรเครดิตก็สิบกว่าปีถ้าบ้านก็ยี่สิบปีตามนี้เลยพี่
ช่วยแนะนำหน่อยครับออกรถยี่สิบบาทผ่อนเดือนเท่าไหร่
รถเก๋งเริ่มต้น สี่พัน พี่แต่ถ้ากระบะเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทอย่างเช่นสองคันนี้นะพี่นิสสันนาวาร่าปี สองพันสิบเก้า กับ Toyota Hilux Vigo Champ สองคันนี้ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นออกรถยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
คือรถเครื่องออกได้ไหมคะ
โอ้โหอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยพี่คือรถเครื่องนะพี่ปิดยอดนะไปจ่ายส่วนต่างนะสามปีออกได้นะครับผมแต่ถ้าพี่ไม่จ่ายส่วนต่างสิบเอ็ดปีขึ้นไปพี่ถึงจะออกได้นะฮะอันนี้ผมแนะนำให้
เอกสารยุ่งยากไหมครับ
เอกสารโคตรจะง่ายครับพี่เบื้องต้นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารแสดงรายได้พี่พนักงานบริษัทสลิป statement ข้าราชการหนังสือรับรองเงินเดือน statement อาชีพเกษตรกร farm book เล่มเขียวง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก
อาชีพรปภออกได้ไหมเห็นแล้วอยากได้ครับ
อาหาจัดให้ครับพี่รปภมีรถขับกลับบ้านกันทุกคนแล้วครับผมรปภออกได้ขอแค่อายุงานเข้าเงื่อนไขของทางธนาคารนะครับผมไม่ติดเครดิตนะครับผมรับเงินผ่านบัญชีพี่จะออกอีซูซุขับกลับบ้านหรือพี่จะออกรถเก๋งไว้ขับรับแฟนเย็นๆก็ได้ครับ
มีรถอยู่ครับเอาเทิร์นได้ไหม
แม่คำถามนี้เจอกันมาเยอะมากรถที่พี่มีอยู่เนี่ยถ้าราคาเราสามารถดีลตกลงกันได้ผมปิดยอดให้พี่ได้พอที่จะมา turn ได้ผมรับซื้อแน่นอนครับผม
มีกระบะใช้งานราคาผ่อนเบาๆไหมครับ
โอ้โหคำถามนี้เลยครับผมพร้อมจะขายของเสมอมิตซูบิชิไททันคันนี้เลยนะครับผมผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทออกรถยี่สิบบาทอึดถึกทนปี สองพันยี่สิบ ด้วยคันนี้พร้อมเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับพี่
แล้วเพจที่พวกมึงลงอ่ะออกรถยี่สิบบาทเจ็ดบาทแล้วเวลาที่กูโทรไปถามพวกมึงอ่ะพวกมึงบอกกูว่ากูไม่มีเครดิตไม่มีเอกสารอะไรเลยออกรถไม่ได้แล้วพวกมึงคุยทำไม
ใจเย็นนะพี่นะคือใจเย็นสักนิดหนึ่งก็คือที่พี่โทรมาเนี่ยเบื้องต้นอ่ะอย่างที่ผมแจ้งเลยออกรถเจ็ดบาทห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรก็แล้วแต่พี่ถ้าพี่เงื่อนไขตามที่ธนาคารเขาต้องการหรือกำหนดนะมีเอกสารชัดเจนในการทำเรื่องนะครับผมไม่ติดเครดิตนะครับจบตามโปรเขาทั้งนั้นแหละครับพี่นะครับผมบอกเลยของจริง
ร้านอยู่ไหนคะ
โอ้โห ขายของทั้งที ต้องแสดงสถานที่ตั้งกันสักหน่อยนะครับผม เราอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขาเข้าตัวเมืองนะครับผม มาหน้าศูนย์อุตสาหกรรมนะครับผม อยู่ซ้ายมือเลยปั๊มปตทตรงสะพานลอย แต่ถ้าใครมาจากในเมืองอยุธยานะครับผม ขาเข้าวังน้อยนะ ยูเทิร์นที่สองครับพี่ตรงข้ามวัดคันหาม ใครมาไม่ถูกทัก inbox เพจเข้ามา เดี๋ยวผมปักหมุดไปให้ ถ้าใครยังสงสัยอีก คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกครับพี่ ส่วนใครที่คิดว่าผมชัดเจนพอติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เซลปาร์คที่เต็นท์ JACK Used Car นะครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ